ครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการปรับโหมดการจ่ายน้ำมันนะครับเป็นโหมดหนาและก็โหมดบางของรถจักรยานยนต์ ค่าย Honda นะครับตั้งแต่เวอร์ชั่นที่ สี่ ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นรถเกียร์ธรรมดา หรือว่ารถ automatic นะครับซึ่งเขาออกแบบมาให้เราสามารถจูนหนาหรือบางได้ นะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับในบางเคสบางครั้งบางกรณีนะครับรถของเรานะครับ อาจจะมีสภาวะเครื่องยนต์ที่ไม่ตอบสนองดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะเป็นน้ำมันหนาบ้างน้ำมันบางบ้างนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับเราจะมีการปรับจูนเพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับวันนี้เป็นการปรับจูนเขาเรียกว่า manual นะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับโดยปกติแล้วรถนะครับเขาก็จะทำการจัดการบริหารจัดการของเขาเองนะครับมีการปรับโหมดอยู่ตลอดเวลาของเขาเองโดยอัตโนมัตินะครับแต่ในบางเคสนะครับเพื่อนๆรถมีการปรับโหมดที่ผิดปกติแล้วนะครับไม่กลับมาเป็นโหมดเดิม standard นะครับหรือว่าอ่า error นะครับอ่าหรือว่า อี ซี ยู เขา error เราจำเป็นจะต้องทำการปรับโหมดเองนะครับด้วยระบบ manual หรือว่าปรับโหมดด้วยมือของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับในการปรับโหมดนั้นนะครับเราก็ต้องพึ่งพาแจ็คแดงเหมือนเดิมนะครับแจ็ค reset ลิ้นเร่ง อ่าแจ็คเรียกดูโค้ดแล้วก็ลบโค้ดนะครับเพื่อนๆก็แจ็คแดงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ใน คลิปเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนั่นก็คือ อ่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะต้องทำการรื้อถอดออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับเวอร์ชั่นที่สี่ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับว่าเวอร์ชั่นที่สี่หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ทำการรีเซ็ตบ่อยๆนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนของการปรับโหมดที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆโหมดที่หนึ่งก็คือโหมดที่ จ่ายน้ำมันหนาที่สุดนะครับเพื่อนๆจ่ายน้ำมันหนาที่สุดก็คือโหมดที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล สองพัน เมตรนะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆทำการต่อสายเรียกดูโค้ดที่แจ็คแดงนะครับคู่ด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นให้เพื่อนๆบิดคันเร่งแช่ไว้จนสุดปลอกเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเมื่อเพื่อนๆเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานะครับไฟรูปเครื่องก็จะกระพริบนะครับ พอไฟรูปเครื่องกระพริบทีๆเมื่อไหร่ก็ให้เราผ่อนคันเร่งลงช้าๆแล้วรอสามวินาทีนะครับเพื่อนๆหลังจากผ่านสามวินาทีไปนะครับให้เพื่อนๆนะครับดูจังหวะการกระพริบของ ไฟ Engine Code นะครับเพื่อนๆนะครับไฟก็จะกระพริบหนึ่งครั้งแล้วก็เว้นระยะห่างประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีแล้วก็ขึ้นหนึ่งครั้งวนไปเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่าโหมดที่หนึ่งนะครับก็คือมีการกระพริบของไฟ Engine หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนของการปรับโหมดที่หนึ่งนะครับอ่า เมื่อกี้ทฤษฎีอ่ะทีนี้นะครับก็เข้ามาสู่โหมดของการปฏิบัตินะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆบิดคันเร่งนะครับบิดคันเร่งให้สุดเลยนะครับบิดคันเร่งให้สุดบิดแล้วก็แช่ไว้อย่างนั้นนะครับ บิดคันเร่งให้สุดแช่ไว้นะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะครับรอไฟกระพริบเร็วๆนะครับ อ่ารอไฟกระพริบเร็วนี่นะครับพอไฟกระพริบเร็วๆก็ยกคันเร่งเลยนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็มาสังเกตที่นะครับไฟเห็นไหมเขาจะกระพริบอ่าแจ้งขึ้นมาว่าโหมดหนึ่งนะครับก็คือกระพริบช้าๆหนึ่งครั้งนะครับเว้นสองวิแล้วก็ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับอ่านี่นะครับเพื่อนๆต่อไปก็เป็นการปรับโหมดที่สองนะครับเพื่อนๆโหมดที่สองก็จะอยู่ในช่วง สองพันหนึ่ง เมตรถึงประมาณ สองพันหนึ่ง เมตรถึง สองพันห้าร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับเพื่อนๆก็คือเป็นโหมดที่บางขึ้นมาอีกนิดนึงจ่ายน้ำมันน้อยลงอีกนิดนึงนั่นเองนะครับเพราะว่าอากาศเขาน้อยลงนะครับเพื่อนๆยิ่งสูงอากาศยิ่งน้อยนะครับเพื่อนๆอันดับแรกก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับทำการต่อสายเรียกดูโค้ดเข้าไปนะครับที่แจ็คแดงนั่นแหละคู่ด้านซ้ายนะครับอันดับที่สองก็ บิดคันเร่งจนสุดนะครับแช่ไว้อันดับที่สามก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับลำดับที่สี่นะครับเพื่อนๆก็รอไฟกระพริบทีๆนะครับเมื่อไหร่ที่ไฟกระพริบทีๆนะครับให้ยกคันเร่งลงช้าๆแล้วก็บิดคันเร่งขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ผ่อนคันเร่งลงไปหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆก็นะครับรอสามวินาทีเพื่อดูนะครับว่า ไฟ Engine Code จะกระพริบขึ้นมาสองครั้งติดติดกัน นะครับแล้วก็เว้นระยะห่างประมาณสองวิแล้วก็โชว์ขึ้นมาอีกสองครั้งติดกันหรือไม่นะครับเพื่อนๆอ้าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับเพื่อนๆในขั้นตอนของการทำนะครับเพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะครับ บิดคันเร่งแช่ไว้นะครับเพื่อนๆในโหมดที่สองนะบิดคันเร่งแช่ไว้ นะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อนๆแล้วก็รอไฟกระพริบเร็วๆนะครับเพื่อนๆพอไฟกระพริบเร็วๆรีบยกคันเร่งนะครับแล้วก็บิดขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยกคันเร่งนะครับแล้วก็รอสามวินาทีนั่นเองนะครับเพื่อนๆหลังจากผ่านไปสามวินาทีนะครับระบบก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาว่านี่เราอยู่ในโหมดที่สองแล้วนะนะครับก็คือการกระพริบสองครั้งติดติดกันแล้วก็เว้นช่องว่างแล้วก็ขึ้นมาอีกสองครั้งติดติดกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆทีนี้ก็เข้ามาสู่โหมดที่สามของการปรับ อ่าโหมดนะครับเพื่อนๆก็คือโหมดที่บางขึ้นไปอีกกว่าโหมดที่สองนะครับเพื่อนๆนะครับในโหมดที่สามนี้นะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็คืออันดับแรกทำการต่อสายเรียกดูโค้ดนะครับเพื่อนๆอ่าแจ็คแดงนะครับคู่ซ้ายนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นบิดคันเร่งแช่ อ่าแช่ไว้นะครับเพื่อนๆอ่าบิดคันเร่งจนสุดแช่ไว้แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟรูปเครื่องก็จะ ติดขึ้นมารอจนกว่าไฟจะกระพริบทีๆนะครับหลังจากไฟกระพริบทีๆนะครับ ให้ยกคันเร่งนะครับให้ยกคันเร่งแล้วก็บิดขึ้นมาแล้วยกแล้วก็บิดแล้วก็ยกนะครับอีกสองครั้งนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็รอสามวินาทีนะครับแล้วก็ หลังจากสามวินาทีเราก็รอดูนะครับว่าเขาจะกระพริบขึ้นมาสามครั้งติดติดกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ นะครับเอานะครับเดี๋ยวเราไปดูภาคปฏิบัติกันเลยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆหลังจากที่เราอ่านภาคทฤษฎีไปแล้วเราก็มาเริ่มปฏิบัติกันนะครับเพื่อนๆบิดคันเร่งแช่ไว้เหมือนเดิมนะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะครับรอไฟกระพริบเร็วๆแล้วก็ยกคันเร่งหนึ่งครั้ง บิดนะครับแล้วก็ยกคันเร่งอีกนะครับเพื่อนๆแล้วก็บิดนะครับแล้วก็ยกคันเร่งอีกนะครับเป็นสามครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นก็ไฟก็จะโชว์ขึ้นมาสามครั้งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นอันจบพิธีในการปรับโหมดที่สามนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับก็เข้ามาสู่ โหมดที่สี่นะครับเพื่อนๆโหมดที่สี่นี้ก็ นะครับอยู่ที่ระดับ เกิน สามพันห้าร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็คืออยู่บนยอดเขาเลยยิ่งสูงยิ่งบางนะครับเพื่อนๆนะครับการปรับน้ำมันก็จะปรับน้อยตามสภาพอากาศนะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยก็เหมือนเดิมนะครับต่อสายเรียกดูโค้ดเข้าไปคู่ด้านซ้ายนะครับอันดับที่สองบิดคันเร่งไว้จนสุดนะครับเพื่อนๆ นะครับลำดับที่สามเปิดสวิตช์กุญแจนะครับลำดับที่สี่ก็รอไฟกระพริบทีๆจากนั้นก็ให้ยกคันเร่งลงนะครับแล้วก็บิดแล้วก็ผ่อนบิดแล้วก็ผ่อนอีกสามครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็รอสามวินาทีรอดูจนกว่านะครับไฟจะกระพริบขึ้นมาสี่ครั้งติดกันแล้วก็เว้นช่องว่างประมาณสองวิแล้วก็โชว์ขึ้นมาอีกสี่ครั้งหรือไม่นะครับเพื่อนๆเอานะครับเพื่อนๆทีนี้เราก็เข้ามาสู่ภาคปฏิบัติกันนะครับเพื่อนๆสำหรับโหมดที่สี่นะครับเพื่อนๆนะครับเราบิดคันเร่งไว้นะครับอันนี้เป็นการบิดครั้งแรกนะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อนนะครับไฟโชว์ขึ้นมารอไฟกระพริบทีๆนะครับพอไฟกระพริบทีๆบิดคันเร่งแล้วก็ผ่อนอีกสามครั้งนะครับเพื่อนๆ นะครับอ่านะครับเพื่อนๆตามนี้เลยนะครับรอสามวิครับเพื่อนๆรอสามวิแล้วไฟก็จะกระพริบขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยสำหรับวิธีการปรับโหมดที่สี่นะครับเพื่อนๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับเพื่อนๆในการปรับโหมดนั้นนะครับ อ่าเราจะปรับตามสภาวะอากาศนะครับตามสภาพตามพื้นที่แล้วก็ตามสภาวะของเครื่องยนต์ถ้าเครื่องยนต์จ่ายน้ำมันหนาเกินไปเราก็ปรับโหมดให้บางลงถ้าเครื่องยนต์นะครับต้องการน้ำมันเพิ่มเราก็ต้องทำการ นะครับ ปรับทีนี้ถ้าเราอยากกลับไปเป็นโหมดที่หนึ่งล่ะนะครับเพื่อนๆนะครับ
ถ้าโหมดให้มันหนาขึ้นนะครับเพื่อนๆ
การที่เราจะกลับไปเป็นโหมดที่หนึ่งเราก็ทำเหมือนขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆก็คือ นะครับต่อสายเรียกดูโค้ดเข้าไปนะครับ บิดคันเร่งแช่ไว้นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ จากนั้นรอไฟกระพริบทีๆนะครับ เพื่อนๆก็ ยกคันเร่งลงไปแค่นั้นเองรอสามวินาทีดูที่ว่านะครับ ไฟจะกระพริบโชว์หนึ่งครั้งเว้นสองวิแล้วก็ขึ้นอีกหนึ่งครั้งหรือไม่เป็นการปรับไปโหมดที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับน้อยนักนะครับที่เราจะได้ทำการปรับโหมดนะครับเพื่อนๆส่วนมากก็จะเป็นการรีเซ็ตที่มากกว่านะครับเพื่อนๆซึ่งกรณีของการปรับโหมดนั้นโหมดที่หนึ่งนะครับก็เป็นโหมดที่หนาที่สุดนะครับในพื้นที่ลุ่มนะครับเพื่อนๆโหมดที่สี่นะครับก็จะเป็นโหมดที่ออกแบบมาสำหรับพื้นที่ สูงชันหรือว่าบนภูเขานั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ผมได้เคยพูดไว้นะครับเพื่อนๆว่า รถนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนโหมดเองนะครับโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมาปรับด้วยมือนะครับเพื่อนๆนะครับ การที่เราปรับโหมดด้วยมือนะครับเพื่อนๆส่วนมากก็จะเป็นการซ่อมเครื่องยนต์ซ่อมเสร็จปั๊บนะครับก็จะมีการปรับโหมดถ้าหากเครื่องยนต์เดินไม่เรียบนะครับกินน้ำมันไม่อิ่มหรือว่ากินน้ำมันเยอะเกินไปนะครับเพื่อนๆเราจะสังเกตจากอาการสั่นของเครื่องยนต์สังเกตจากสีหัวเทียนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ